สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube ช่างหนุ่มระยองอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตามคอมเมนต์ที่ FC ท่านหนึ่งนะครับ ขอให้ มารีวิวเกี่ยวกับพวกปลอกสูบนะครับรถมอเตอร์ไซค์ว่า ปลอกติดรถธรรมดาปลอกแข็ง แล้วก็ปลอกแข็งพิเศษเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาให้ดูเนี่ย สามแบบนะครับ3แบบก็คือว่าเป็นเสื้อแล้วก็ปลอกที่ติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลอกที่เป็นปลอกสำเร็จนะครับที่ เขาจะกลึงมามีปลอกมีตัวนอกตัวในตามไซส์ที่เราต้องการนะครับ ก็จะมา สามารถให้เราเนี่ยมาตีปลอกสวมใส่ไปได้เลยนะครับ ตามไซส์ที่เราต้องการนะครับ ก็เป็นปลอกทดแทนปลอกเดิมจากโรงงาน <coughs> คุณภาพก็ อยู่ระดับหนึ่งนะครับ และอีกอันก็จะเป็น ปลอกเหล็กหล่อที่หล่อมาเลยเป็นท่อนๆ ความยาวก็แล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะผลิตมานะครับ ก็คือจะเป็นท่อนๆมาแล้วเราก็มาตัดแบ่งกัน แต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นท่อนยาวประมาณ สัก 1 ฟุตนะครับ หรือประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความยาวของปลอกสูบโดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่90 มิลถึง 100 มิลนะครับ หรือเป็นปลอกที่มีช่วงชักยาวขึ้นเนี่ยก็อาจไปเป็นที่ 110 กว่ามิลอะไรฮะหรือประมาณเอาง่ายๆก็เป็นเซนก็คือประมาณ9 เซนถึง 10 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นปลอกเดิมที่ติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของเวฟ 110i นะครับ เป็นปลอกที่ว่า เขามาจากโรงงานเลยนะครับ มาจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะมีความหนาของเขาเนี่ยพอประมาณนะครับ เผื่อให้เราเนี่ยคว้านได้ประมาณ สัก4ไซส์ ก็คือพวกเสื้อเดิมลงมาจากโรงงานเลยครับเขาจะมาเป็นไซส์ standard ยกตัวอย่างเป็นพวกเวฟ 110i เนี่ยก็จะเป็น standard ส่วนมากรถ 110 cc เนี่ยครับ 115 cc เนี่ยเขาก็จะมา standard เขาอยู่ที่ลูกสูบเนี่ยประมาณ 50 มิลก็คือตัวเนี้ย ลูกสูบเขาอยู่ประมาณ 50 มิลนะครับ ประมาณ 50 มิลนี่เป็นของเวฟ 110i standard นะครับก็ประมาณ 50 มิลนะครับ ทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะเผื่อมาให้เราเนี่ยสามารถ maintenance ใหม่ได้คือคว้านใหม่ขยับไซส์ใหม่ได้เนี่ยอีก 4 ไซส์นะครับ อีก 4 ไซส์ 4 ไซส์ของเขาเนี่ยจะขยับจาก 50 มิลก็คือตัวเนี้ย50 มิลนะครับไปเป็น100 มิล เอ้ยโทษทีไปเป็น51 มิลนะครับ51 มิลนะครับ ก็คือจาก50 มิลขยับไปเป็น51 มิลนะครับคือจะมี4ไซส์จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆไซส์หนึ่งเนี่ย เขาจะแบ่งจาก50 มิลถึง51 มิลเป็น4ไซส์คือไซส์ 0.25 มิลนะครับเป็นไซส์แรก นะครับจากไซส์ standard ถัดไปก็เป็นไซส์ 0.50 มิลเป็นไซส์ที่2หรือเขาเรียกว่าไซส์50นะครับ แล้วก็ถัดไปอีก 0.75 นะครับ 0.75 ก็จะเป็นไซส์ที่3นะครับหรือไซส์75แล้วก็เป็นไซส์สุดท้ายก็คือไซส์ 0.100 หรือเขาเรียกว่าไซส์100อันนี้เป็นลูกแท้นะครับเป็นลูกแท้จากโรงงานเลยนะครับเป็นลูกแท้จากบริษัท ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha อะไรเงี้ยจะเป็นลูกแท้แท้ของ Honda เนี่ย เท่าที่ผม สอบถามอาจารย์มาแล้วก็ศึกษามาเนี่ยจะมีแค่ไซส์100นะครับก็คือจะมี4ไซส์นะครับ แต่เป็นบางรุ่นเนี่ยจะมีแค่2ไซส์นะครับอย่าง PCX เนี่ยเขาจะมีแค่ ไซส์ 0.25 แล้วก็ไซส์ 0.50 นะครับเป็น PCX ตัวแรกเนี่ยเขาจะไม่มีไซส์ 0.75 แล้วก็ไซส์ 0.100 นะครับเขาจะมีแค่นั้นนะครับด้วยที่ว่าปลอกเขาเนี่ยจะบางนะครับแต่จะมี PCX อีกรุ่นหนึ่งก็เป็น PCX ตัวใหม่เนี่ย ปลอกเขาจะทำมาหนาสามารถคว้านได้ถึงไซส์ 60 มิลเนี่ยก็ ลูกสูบขนาด 60 มิลเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็จะ คว้านไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ปลอกเนี่ยบางแล้วใช้งานไปเนี่ยจะทะลุได้นะครับอันนี้ก็เป็น ลูกเทียมนะครับลูกเทียมก็คือว่าเราคว้านไป ประกอบไปเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับหัวฉีดหรือคาบูเลยนะครับเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาคำนวณมาให้เราแล้วว่าเราคว้านไปอีกเพิ่มไปอีก1มิลเนี่ยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดไม่ต้องไปเปลี่ยนนมหนูน้ำมันอะไรเลยสามารถใช้งานได้เลยโดยไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากมายนะครับสามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาปรับเพิ่มนมหนูนะครับหรือปรับเพิ่มหัวฉีดเพราะว่าจริงๆแล้ว บ้านเราก็ มีความฉลาดนะครับก็คือว่าบางครั้งบางทีปลอกเนี่ยมันหนาปลอกมันหนาสามารถคว้านเกินไซส์51มิลได้อย่างเนี้ย 110i เนี่ยครับ ปลอกเขาหนาถึงขนาดที่ว่าปลอกเดิมๆเนี่ยสามารถคว้านได้ถึงลูก53มิลนะครับหรือลูกเชียร์นะครับเป็นลูก53มิลได้เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องตีปลอกใหม่นะครับแต่ปลอกจะมีความบางนิดนึงนะครับเหลือคีบแล้วเนี่ยฝั่งละมิลหรือฝั่งละไม่ถึงมิลนะครับ สามารถคว้านได้ขนาดนั้นนะครับทีนี้พอเราคว้านใหญ่ขึ้นเนี่ย ซีซีมันเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องการอากาศต้องการน้ำมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับนะครับปรับเซตน้ำมันปรับเซตหัวฉีดปรับเซตนมหนูนะครับแล้วก็ทางเดินอากาศเนี่ยให้รับกับ ลูกสูบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ซีซีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญและความรู้พอประมาณนะครับในการปรับตรงนั้นอันนี้เราจะไม่พูดถึงอันนี้เราพูดถึงปลอกนะครับ ส่วนลูกที่เป็นลูกเกรดเทียมเนี่ยเขาก็จะทำมา ทำมาตั้งแต่ไซส์ standard เลยนะครับไซส์ standard เลยนะแต่ลูกแท้เนี่ยทำมาแค่4ไซส์คือ25 50 75แล้วก็ไซส์100นะครับเขาจะเรียกกันแบบนี้แต่ถ้าเป็นลูกเกรดรองหรือลูกเทียมเนี่ยนะเขาก็จะทำมาตั้งแต่ standard 25 50 75 100นะครับ <coughs> แล้วเขาก็โดด ไปเป็น150 200 250 300 350 400นะครับหรือบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีแยกย่อยเลยนะครับจาก100เนี่ยเขาจะไม่โดดไป150เขาจะมี125นะครับ150เขามีละ175เขามีอันนี้เป็นบางยี่ห้อนะครับลูกเกรดรองลูกเทียมบางยี่ห้อเขาจะมีขนาดนั้นเลยนะครับ แต่บางยี่ห้อก็ทำลูกใหญ่ นะครับก็ทำใหญ่มากเหมือนกันนะครับทีนี้ เพื่อนๆหลายคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไม Honda เอาลูก Yamaha มาใส่ได้เอาลูก Kawasaki มาใส่ได้ ก็เป็น ความคิดหัวคิดของช่างไทยเรานะครับก็คือว่าสามารถดัดแปลงนะครับโดยยึดเอาสลักเป็นที่ตั้ง สลักใกล้กันความสูงของลูกสูบใกล้เคียงกันก็สามารถมาปาดหัวลูกช่วยปาดกระโปรงลูกช่วยให้ใกล้เคียงกับลูกเดิม นะครับแล้วก็สามารถมาใส่ด้วยกันได้นะครับด้วยมันมีข้อดี ข้อด้อยต่างกันไปนะครับแล้วแต่จะมาปรับใช้นะครับหรือบางทีเนี่ย ฟีโน่เนี่ยครับ Honda เนี่ย ส่วนมากจะเป็นสลัก13ใช่ไหมครับ แต่ Yamaha อย่าง ฟีโน่ตัวนี้มันเป็นสลัก15นะครับ แล้วถ้าเอาลูกเชียร์ ลูกคลิกลูกอะไรเงี้ยไปใส่นะครับเขาก็50มิลเหมือนกันแต่ต้องการใส่เป็นลูก53เนี่ยแล้วสลักเขา15แล้วตัวนี้13เนี่ยจะใส่กันได้ยังไงนะครับเขาก็มีบูทปลายก้านนะครับ กึงบูทปลายก้านมารับเพื่อให้ใส่สลัก เพื่อให้ใส่สลักของเขาได้นะครับโดยกึงบูทมาตัวหนึ่งมาสวมอยู่ตรงนี้สวมอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ใส่สลัก13ได้นะครับ รูในเนี่ย13นะครับแต่รูนอกเนี่ย15เพื่อไปใส่กับ สลักปลายก้านของ มีโอได้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดดัดแปลงของช่างไทยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ผ่านไปนะครับเรื่องลูกสูบกับปลอกสูบเดิมๆนะครับเขาก็มีความแข็งพอประมาณนะครับเพื่อให้ใกล้เคียงกับลูกสูบ แล้วก็แหวนลูกสูบนะครับเพื่อให้ มันสึกหรอไปพร้อมๆกันนะครับเวลาลูกสูบขึ้นลงเกิดการเสียดสีเพื่อให้แหวนลูกสูบแล้วก็ ปลอกสูบนะครับสึกหรอไปพร้อมกันอายุใกล้เคียงกันหมดสภาพนะครับหมดประโยชน์ในการใช้งานใกล้เคียงกันนะครับเขาก็ผลิตมาแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเป็นปลอกทดแทนนะครับคุณภาพก็จะใกล้เคียงกับ ปลอกเดิมโรงงานนะครับหรืออาจจะด้อยกว่านิดนึงหรือบางยี่ห้อก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้นะครับมันก็มีแบบสำเร็จอย่างนี้มาเลยมาเพื่อนๆครับ ก็จะกลึงมาเสร็จแล้วครับมีบ่ามีความโตนะครับอย่างอันนี้ครับ ในก็คือรูในตรงนี้ รูในนะครับสมมุติรูใน56มิลนะครับ ส่วนบ่า บ่า68นะครับ68ก็คือตัวนี้ครับ บ่าตัวนี้ ก็คือ68มิลนะครับส่วนนอก66นอกคือตัวนี้ครับ ความโตนอก66มิลความยาว115ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะความยาวเห็นไหม ก็คือความยาวทั้งปลอกเลยครับรวมบ่าด้วยนะความยาวขนาดนี้เลยเนี่ยคือ115อันนี้เพื่อนๆพอเข้าใจแล้วเนาะ อันนี้ก็คือปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบอันนี้คือของเดิมของทดแทน ทีนี้ ก็จะมาถึงปลอกแข็งแล้วครับเขาเรียกว่าปลอกเหล็กหล่อ เหล็กหล่อก็มีหลายประเภทหลายแบบนะครับแต่ส่วนที่ ใช้กันส่วนมากก็จะเป็นเหล็กหล่อ อยู่2ประเภทนะครับที่ส่วนมากจะใช้กันนะครับจะใช้กันเป็นส่วนมากเลยนะครับก็คือเป็นเหล็กหล่อเกรดเดียวกับ เหล็กที่ทำบ่าวาล์ว ก็จะมีความแข็งระดับหนึ่งนะครับ ความร้อนความยืดหยุ่นความหกตัวอะไรพวกนี้ก็ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นปลอกเหล็กอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมกลึงไปแล้วนะกลึงเตรียมจะไปตีปลอกและกลึงด้านในเลยนะครับ เหลือด้านนอกเนี่ยยังไม่ได้กลึงแล้วก็ยังไม่ได้กลึงบ่านะครับความยาว ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยเห็นไหมใกล้เคียงกับปลอก 110i เห็นไหมเตรียมจะไปตีใส่ 110i นะครับ เพื่ออะไรครับปลอกตัวเนี้ยนะครับเป็นปลอกเหล็กหล่อนะครับเกรดประมาณพวกบ่ารถหัวฉีดอะไรพวกนั้นเลยนะครับบ่ารถหัวฉีดจะบ่าแข็งแต่ถ้าบ่าเป็นพวกรถคาบูเนี่ยก็จะนิ่มหน่อยจะกลึงง่ายถ้าช่างกลึงที่มีความชำนาญเนี่ย เวลาป้อนมีดเข้าไปเนี่ยเสียงมีดที่กินเหล็กหล่อพวกนี้ นะครับแล้วก็ ขี้มันหรือว่า ขุยมันอะไรเงี้ยการป้อนมีดง่ายหรือยากเนี่ยเขาจะรู้เลยครับว่าเหล็กนั้นเป็นเหล็กหล่อชนิดไหนนะครับแข็งมากแข็งน้อยนะครับถ้ามีความชำนาญก็จะรู้เลยนะครับ ใหม่ๆผมก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็ได้ความรู้จากอาจารย์เบลนะครับก็สอนมาว่าให้วิธีการ ดูเหล็กดูขี้มันดูเสียงมันฟังเสียงมันอะไรพวกนี้ครับเราก็จะรู้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเหล็กหล่อเกรดขึ้นมาอีกอันนึงนะครับก็คือตัวนี้จะแข็งระดับหนึ่งเลยแหละแข็งกว่าตัว ที่ติดรถโรงงานมานะครับแต่ข้อเสียคือเขาแข็งมากปุ๊บ เขาจะไม่ค่อยสึก ตัวนี้จะไม่สึกเลยครับแต่ลูกสูบกับแหวนเนี่ย จะไปก่อน เห็นไหมลูกสูบกับแหวนเนี่ยจะไปก่อนเลยนะครับลูกสูบกับแหวนจะไปก่อนเลยแต่เขาเนี่ยจะทนมาก นะครับจะทนมากแต่ก็ไม่ทนถึงมากที่สุดนะครับมีทนกว่านั้นอีกนะฮะอันนี้ก็จะทนระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าแหวนเนี่ยแหวนลูกสูบเขาจะไปก่อน เขาก็จะเหมาะกับ ลูกเดิมๆอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าอายุการใช้งานพวกนี้แหวนพวกนี้มันจะไปไวเพราะด้วยตัวเนี้ย มันค่อนข้างแข็งนะครับแล้วแหวนตัวเนี้ยมันแข็งไม่พอกับปลอกตัวนี้แหวนก็เลยจะค่อนข้างอายุสั้นกว่านะครับสั้นกว่า แต่ถ้าเป็นพวกลูกแต่งหรือแหวนแต่งนะครับแหวนแต่งแหวนชุบแหวนเคลือบมาดีเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับตัวนี้เขาก็จะทนได้นะครับก็จะใช้งานไล่เลี่ยกันอายุหมดอายุใกล้เคียงกันนะครับหรือบางทีเนี่ยอายุการใช้งานจะยาวด้วยกันทั้งคู่เลยเพราะว่าด้วยหนึ่งนะครับเขาจะ ขยายตัวได้น้อยนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นเหล็กที่แข็งนะครับแต่พวกนี้จะขยายตัวได้เยอะนะครับพวกนี้จะขยายตัวได้น้อยหน่อยนะครับก็จะเป็นเหล็กที่แข็งนะครับก็จะเหมาะกับลูกสูบที่ว่า ค่อนข้างมีเนื้อที่แข็งนิดนึงแล้วก็แหวนเนี่ยมีความ แข็งพอประมาณนะครับจะใช้กันได้ ทีนี้มาถึงตัวทีเด็ดเลยครับ ตัวทีเด็ดเลยนะครับช่างเราก็ไปหามาว่าเหล็กชนิดไหนเนี่ยมันดีมันยังไงก็เป็นตัวนี้ครับ เป็นเหล็กหล่ออีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้กินยากมากนะครับผมลองกลึงแล้วผมยังแบบ กลึงยากมากเป็นอะไรที่กลึงยากมากมีดต้องคมแล้วแข็งจริงๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหล็กหล่อเหวี่ยง เหล็กหล่อเหวี่ยงครับเพื่อนๆอย่าว่าแต่กลึงนะฮะแค่ขั้นตอนการตัดนี่ยังตัดยากแล้วอ่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมฮะยังตัดยากแล้วครับ เอาเม็ดมีดคาร์บายกลึงบางทียังได้ยินเสียงร้องมากเลยผมเนี่ยต้องโทรปรึกษาอาจารย์เบลเลยว่าจะใช้มีดอะไรกลึงได้นะครับจะเป็นเหล็กค่อนข้างแข็งมากนะครับค่อนข้างแข็งมากแล้วเขาจะ ทนความร้อนได้ดีนะครับเขาจะไม่ค่อยขยายตัว ได้ง่ายๆนะครับเขาจะเป็นอะไรที่แข็งมากนะครับเหมาะสำหรับรถที่ modify ลูกที่แบบว่าโตๆอ่ะพวกลูก70มิลพวก X-Max เนี่ยเขาจะชอบใช้เลยนะครับใน X-Max เนี่ยหาตัวนี้ใช้กันเขาเรียกเหล็กหล่อเหวี่ยงนะครับถ้าพวกทำรถที่ว่าลูกสูบใหญ่ๆนะครับลูกสูบใหญ่ๆต้องการเก็บกำลังอัดดีๆนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรฮะทนความร้อนได้ดีไม่ขยายตัวเข้าหาลูกสูบได้ง่ายนะครับ พวกนี้ก็จะเหมาะกับพวกลูกสูบแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับพวกลูกฟอนต์หรือเปล่าเพราะลูกฟอนต์เนี่ยเขาก็จะขยายตัวน้อยนะขยายตัวน้อยมากนะครับเขาจะขยายตัวน้อยมากแล้วก็เหมาะกับพวกแหวนที่ ดีๆครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย เอามาใช้กับพวกลูกเดิมๆเนี่ยครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าพังนะครับแต่แหวนเนี่ยจะไปก่อนไวมากเลยเพราะด้วย เนื้อปอกเขาแข็งมากๆนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับแต่ว่าแหวนก็จะหมดก่อนนะครับแหวนจะหมดก่อนด้วยที่ว่า ปอกเขาแข็งนะครับแล้วแหวนเนี่ยมันแข็งสู้เขาไม่ได้ นะครับทีนี้เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมขายอยู่เนี่ยเขาจะทำลูกสูบกับแหวนมาใหม่เดี๋ยวผมจะลองทดลองมาใช้กับปอกเนี่ย ถ้าดีขึ้นมาถ้าดีนะครับถ้าแบบว่ามันเข้ากันได้นะครับเขาเรียกว่าเคมีเข้ากันนะครับโอ้โหจะเป็นอะไรที่ว่า พัฒนาวงการรถเราไปอีกเยอะเลยนะครับก็สามารถใช้ ได้ดีเดี๋ยวผมรอผลิตภัณฑ์อันนี้ออกมาดีก่อนนะครับผมยังไม่เอ่ยถึงตรงนั้นนะเดี๋ยวว่าได้ผลิตภัณฑ์มาเนี่ยผมจะมาลองใช้กับปลอกตัวเนี้ยปลอกเหล็กหล่อเหวี่ยงนะครับแต่เป็นเหล็กที่แข็งครับแล้วก็ทนมากนะครับลองเปรียบเทียบเนื้อกันได้เลยเพื่อนๆเห็นเนื้อไหม เห็นไหมฮะเห็นเนื้อไหมฮะเห็นไหมเนื้อผิดกันเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะ ดูด้านในก็ได้ เห็นไหมฮะเนื้อเนี่ยเนื้อที่ผมกลึงเล่นไหมเห็นไหมความมันเงาเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมผมให้ดูชัดๆเลย เห็นไหมครับอันเนี้ยหล่อเหวี่ยงเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายไหมหล่อเหวี่ยงเห็นไหมอันเนี้ยเหล็กเกรดบ่าวาวนะครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อเห็นไหมดูความละเอียดของเนื้อดูความมันของผิวมันเห็นไหมเห็นไหมต่างกันเลยไหมเพื่อนนะดูเนื้อด้านนอกเห็นไหมครับ แข็งมากครับเพื่อนแข็งจริงๆอันนี้แข็งมากๆครับผมใช้ใบตัดตัดนี่แบบจน ฉีดน้ำหล่อเย็นไม่รู้จะตัดยังไงก็ตัดค่อนข้างยากมากนะครับอันนี้จะแข็งมากนะครับก็จะเหมาะกับรถที่ว่าลูกสูบค่อนข้างดีคุณภาพดีลูกใหญ่ๆลูกโตๆนะครับเหมาะสำหรับเขาเลยครับสามารถทนความร้อนทนกำลังอัดทนอะไรได้นะครับดีตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นแท่นคว้านผมเนี่ยผมเคยเจอเหล็กอย่างเงี้ยขึ้นแท่นคว้านเขาเป็นเสื้อ CB มา โอ้โหกินเยอะไม่ได้เลยครับต้องกินทีละ 0.25 ครับก็ยังสงสารเครื่องคว้านเลยครับแข็งมากแข็งมากปอกเขาแข็งมากแล้วเวลาขัดเนี่ยครับหินขัดยังกินเขายากเลยครับ ต้องเผื่อมีดเยอะๆเลยอ่ะเผื่อมีดเนี่ย กลึงเสื้อสูบกลึงไปเยอะๆเลยครับแล้วเหลือขัดเนี่ย ยังขัดนานนะครับแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าหนึ่ง มันกลมเท่ากันทั้งกระบอกครับ หินมันกินเขายากครับแต่เกิดลายแต่ว่ากลมเท่ากันนะครับบอกแล้วเนื้อผิวเขานี่มันเนียนเนียนเลยครับมันแล้วเนียนยิ่งขัดกระดาษทรายตามหลังเนี่ยจะเนียนมากครับแล้วลูกสูบเนี่ยผมลองแล้วใส่ไปเนี่ยโหลื่นแบบ ลื่นมาก clearance เขาดีมากครับเพื่อนๆผมบอกตรงๆเลยว่าปลอกตัวนี้มันเหมาะสำหรับรถ modify จริงๆนะครับแต่ ต้องหาลูกสูบที่เข้ากับเขาแหวนเข้ากับเขานะครับแล้วจะใช้งานได้ดีมากอันนี้เป็นปลอกตัวนี้นะครับต้องศึกษาแต่ผมก็ยังไม่เก่งเรื่องปลอกเท่าไหร่นะครับก็พยายามหาข้อมูลมานะครับมา ให้ FC ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาอยากจะรับชมนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามมานำเสนอให้นะครับแล้วก็พยายาม หาความรู้แล้วก็สอบถามผู้รู้นะครับเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนอย่างเงี้ย มันจะมีความเงาเห็นไหมนะเงาสะท้อนเลยไหมฮะ ปอกเขาค่อนข้างแข็งครับ แล้วก็ราคาสูงครับหายากนะครับผมบอกกันเลยว่าโรงงานผลิตปลอกตรงนี้ หายากมากนะครับ น้อยคนที่จะรู้นะครับผมเนี่ยไม่ได้ว่า ปลอกตรงนี้ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ซื้อผ่านตัวแทนนะครับผมซื้อที่โรงงานผลิตเลยนะผมซื้อที่โรงงานโรงหล่อเลยครับ แล้วเขา ต้องออเดอร์เขาไปนะครับออเดอร์เป็นจำนวนไปเลยครับถึงจะได้มาอันนี้ผมซื้อมาแบ่งกับอาจารย์นะครับ ซื้อมาแบ่งกับอาจารย์นะครับแล้วก็แบ่งกันมาใช้ ค่อนข้างดีครับแต่แพงแพงมากตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับแล้วก็หายากนะครับ ผมก็มีเก็บไว้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมก็เก็บไว้พอประมาณเพราะว่าเผื่อบางที ตอนนี้เราก็ทำรถสนามเห็นไหมเนี่ยผมก็เก็บปลอกไว้นะครับ ปลอกเก็บไว้หลายขนาดเลยไหมเก็บไว้หลายขนาดเลยนะครับทั้งปลอกทั้งอะไร ก็จะเก็บเอาไว้นะครับเหล็กบ่าวงบ่าววาวอันนี้ก็เป็นพวกเหล็กบ่าววาวนะครับผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเหล็กบ่าววาวมีหลายขนาด เห็นไหมเหล็กบ่าววาวเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคลิปสำหรับ บอกปลอกสูบว่าเป็นมีกี่แบบมียังไงฮะเดี๋ยวถ้ามันมีอย่างอื่นเสริมขึ้นมาเนี่ยผมเดี๋ยวจะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างหนุ่มระยองด้วยครับกดกระดิ่ง ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมนะครับได้มีเตือนไปหน้าโทรศัพท์ของเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ช่างหนุ่มระยองนะครับก็เดี๋ยวจะเอา ผลงานดีๆมานำเสนอนะครับหรือใครอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับพวกสปริงวาล์วนะครับความสำคัญกับสปริงวาล์วนะครับ วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ